นี้ผมปั้นพระพิฆเนศอยู่ครับ เดี๋ยวผมแก้ผ้าด้านหลังตรงนี้ เส้นลายผ้าม่วงด้านเนี้ยด้านเหนือ เนี่ยด้านหลังตรงนี้ยังเละๆอยู่ตรงนี้ แก้นี้แล้วก็ลงไปลายฐานเลย แล้วก็จบงานเลยแล้วผม ฉายแสงออกมาเลย นี่ครับ ใส่ลายนิดหน่อยก็ลงไปฐานเลย ก็ เดี๋ยวละเอียดกว่านี้ค่อยไปทำครั้งหลังนะ ก็ทำได้เปลี่ยน เครื่องทรงได้เรื่อยๆนะ โอเคครับ ขอจบงานคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ จะได้ไปทำงานชิ้นอื่นอันนี้งานที่ค้างไว้ โอเคครับ ขอให้องค์คณะคุ้มครองทุกคนนะครับเดี๋ยวองค์คณะปฏิครับ เจ้าแห่งหมู่คณะ โอเคครับจะได้ใส่ลายที่ฐาน ใส่คร่าวๆให้ใกล้เคียงกับงานจบ เนี่ยลายผ้าม่วงด้านตรงก้นเนี่ย ยังมั่วอยู่ เนี่ยเละอยู่เลย แก้แล้วลงไปที่ฐานเลยโอเคครับ โอ้ยจุกอยู่สนแห่งเก้าเหรียญก็กอบลพบุรีครับ แต่ร้านพุทธศิลป์สารดีครูโน๊ตลพบุรี 0924854935 จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับ มาแก้งานกันก่อนดีกว่า ครับเดี๋ยวมาดูงานกันเนี่ยเละอยู่เลย